ช่องเขยหล่าทุ่งอีสานครับมื้อนี้จัดเต็มอีกแล้วครับรถไถ คูโบต้าอีกแล้วครับท่าน ไถหน้าปันหน้าครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับตัวท็อปครับผม โอ้โหดินไถแบบง่ายๆชิวๆเลยครับเพราะว่าเป็นดินเหมือนออก เป็นดินทรายครับ ภาพบรรยากาศมาฝากครับทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา ฝนบ่เคยตก ก็สิประมาณนี้แหละครับ แรงจัดครับตัวนี้ โอ้ยเขาดีครับครับพี่น้อง โอ้โห ไอ้ลวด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 เลยครับ ไถแบบง่ายๆชิวๆ เหมือนบ่ต้องออกแรงเลย <laughs> อ่ะเบิ่งมุมนี้กันบ้างครับ ไร่ละสองร้อยยี่สิบบาทครับ ติดขาดพร้อมเด้อพี่น้อง พูดแล้ว ถือข้างไม่นี่ดังปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด มีกองเชียร์พร้อมคือเก่า โอ้ยไถแบบชิวๆ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผ่านหาครับ น่าจะเป็นใบ ยี่สิบหกนิ้วนะมั้งครับ น่าจะนะครับ เพราะว่าผมมาพอเนี่ยเพิ่นไถไปแล้ว ก็เลยบ่ฮู้ว่าขนาดเท่าใด เอามาเบิ่งมุมนี้กันบ้างครับ ถอยหลังใส่เลยครับพี่น้อง ตัวแรงครับห้าศูนย์หนึ่งแปด นี่ต่อความครับ ต่อครับพี่น้อง ไป จัดไปครับผม พอดีเขยหล่าทุ่งอีสานมานะครับเห็นเพิ่นไถก็เลยขอเพิ่นถ่ายคลิปครับ โอ้โห กระเด็นเลยครับเมื่อกี้ หากไม่ จัดจัดจัดครับผม บางทีมันกะหกกะหยังครับมันก็บอกบ่ถือกันหากไม่หากไร เพราะแต่ก่อนก็สิ <coughs> มันตรงนี้ก็สิเป็นโคกเก็บเห็ดแหล้วครับเบิ่งทรง อาจสิมึนๆแน่นะครับมันใกล้สิค่ำแล้ว โอ้โห เขาดีขนาดพี่น้อง ต่อใหญ่นี่ครับ โอ้ โอ้โห พี่น้องเอ้ยสุดจัดครับสุดจัด แรงแรงครับแรงคันนี้บอกได้คำเดียวว่าแรง แรงจัดในย่านนี้ครับ การไถ <coughs> โทษครับผม การไถของแต่ละคนก็สิบ่คือกันครับเพิ่นก็สิมีสูตรมีแนวเฮ็ดของแต่ละคน มีเทคนิคของแต่ละคนน่ะว่าง่ายๆครับ เอาเบิ่งครับพี่น้องต่อหม้องเก่า อือ เอ้ยดังปุดเลยครับ แรงแรงแรง ห้าขาดเลย อื้อหือ บรรยากาศก็ประมาณสี่ห้าโมงเย็นครับภาพอาจสิมัวๆเนี่ยจักหน่อยมันสิค่ำแล้วครับ โอ้เขาเล็กขนาดครับผม ครับ ด้านคลิปนี้เขยหล่าก็ขอจบคลิป ไว้กับภาพบรรยากาศ รถไถไถนาหุดบ้านเฮาครับผม ถ้าชอบกับคลิปก็ฝากกดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องเขยหล่าทุ่งอีสานด้วยครับ จะได้มีกำลังแรงใจในการนำคลิปต่อไป ครับผมสวัสดีครับ